ความเดิมในตอนที่แล้วของการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ OIOG หรือ One Idea One Group ที่น้องๆทั้ง 5 กลุ่มจะต้องคิดผลิตภัณฑ์ประเภทอาหารที่ถูกสร้างสรรค์จากข้าวไทย จนได้ชื่อและไอเดียผลิตภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนั้น ก็มาถึงวันที่น้องๆจะต้องนำเสนอหรือ present ไอเดียต่อหน้าคณะกรรมการกันแล้ว การเตรียมตัวความพร้อมของแต่ละกลุ่มจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ
พอไปเจอคณะกรรมการจริงๆ มันตื่นเต้นมาก
ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าทราบจากกรรมการว่ามีอาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วยอะค่ะ
ถ้าจะตื่นเต้นมากคงจะเป็นท่านอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะ เพราะว่าอย่างที่เราทราบก็คือท่านเชี่ยวชาญด้านอาหารอยู่แล้วนะคะ ซึ่งนักศึกษาทุกคนจะเกรงตรงนี้กันอยู่นะคะ
พูดถึงเตรียมความพร้อมเราจะด้นสดเลยค่ะ คือแบบไปถึงก็ไม่ได้เตรียมอะไรก็คือแบบ เตรียม ที่ present เลยอะ
present ตอนเที่ยง
ก็มันต้องมีความตื่นเต้นเป็นธรรมดาค่ะ
ไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะคะ ก็ได้เคยได้พบปะกับท่านคณะกรรมการทุกคนมาแล้ว เคยได้พูดคุยกันมาบ้างแล้ว
มากลุ่มแรกก็รู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วพยายาม คุมสถานการณ์ให้อยู่พยายามพูดให้ ชัดเจน แล้วก็ให้คณะกรรมการรู้เรื่องที่สุดนะคะ
ปอเปี๊ยะ ห่อข้าวแกงเขียวหวานนะครับ วิธีการทำก็ ปกติทั่วไปนะครับ คือการนำข้าวไปผัดกับเครื่องแกงครับ เสร็จพอผัดเสร็จปุ๊บก็เอามาตั้งทิ้งไว้แล้วก็ เอามาห่อกับแป้งปอเปี๊ยะนะครับ แล้วค่อยนำไปทอด ราคาก็จะอยู่ที่ตกชิ้นละ 7 บาท ซื้อ 3 ชิ้นก็จะเหลือ 20 บาท หากซื้อ 5 กล่องขึ้นไปนะครับ ก็จะแถมน้ำ2แก้วครับ
ภายหลังจากการนำเสนอไอเดียสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์จากข้าวไทยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางคณะกรรมการแต่ละท่านก็มีข้อแนะนำดีๆ ให้น้องๆนักเรียนทุกกลุ่ม เพื่อเป็นการพัฒนาและปรับแก้ไอเดียต่างๆ ที่นำเสนอในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ
เสี่ยงมากเลยนะที่เอาข้าวมาห่อกับแป้ง แล้วถ้าผัดไม่ดีข้าวแฉะๆนะเอาไปทอดนะอมน้ำมันนะกินนะอ้วกแตกอ้วกแตนเลยนะฉันจะบอกอะไรให้นะ3 คน present แล้วไม่รู้เรื่องเลย นะการคลิกสไลด์น้ำเสียงที่พูดมันไม่เชิญชวนให้น่าสนใจเลยบางทีของมันธรรมดามากแต่เวลาพูดอะอย่างเช่นข้าวผัดเนี่ยเวลาใส่น้ำพริกแกงลงไปผัดกับข้าวมันหอมหอมมันต้องแบบมี feeling หน่อยมันจะไปดูน่ากินนะหนูนะหน้าหนูตายซากมากเลยทั้ง3คนนะปรับปรุงนะหนูนะ
เมื่อกี้เรื่องของแพ็กเกจนะครับเมื่อกี้ใส่กล่อง3ชิ้น7ชิ้นอะไรก็ช่วยดูแล้วก็คำนวณต้นทุนให้ครอบคลุมนิดนึงนะครับว่าจะแถมจะลดอะไรต่างๆบางทีก็ต้องดูเรื่องของผลกำไรด้วยนะครับ
ก็ขอให้กำลังใจลูกทั้ง3คนนะพอดีต้องถือว่าเป็นกลุ่มแรกพอเป็นกลุ่มแรกก็ความตื่นเต้นก็มีถูกไหมครับไม่เป็นไรนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์ทั้งสองคอมเมนต์ไปเนี่ยเราก็น้อมรับไปแล้วก็ไปปรับปรุงครับก็ให้กำลังใจครับขอบคุณครับ
ก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นแต่ก็ ทีนี้มันก็มีแต่เพื่อนๆก็เลยไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ตื่นเต้นนะคะ
พอ present จริงๆตื่นเต้นมาก จนแบบพูดไม่เป็นเลยอะพี่ กลุ่มเราก็จะเป็นข้าวปั้นน้ำพริกกะปิ
เราจะมีการนำ เอาน้ำพริกกะปิมา ผสมกับข้าวแล้วก็ทำเป็นข้าวปั้นซูชิปกติพวกญี่ปุ่นเขาจะมีแบบ หน้าปลาแซลมอนนะคะไข่กุ้งอย่างเงี้ยแต่เราจะเป็นปลาทูชะอมไข่แล้วก็จะเป็นกะหล่ำปีห่อข้าวค่ะกล่องนึงค่ะก็คือจะมี6ชิ้น30 บาทต่อกล่องค่ะส่วนโปรโมชั่นของเราก็คือซื้อ2กล่องแถม1ชิ้นนะคะ
เตรียมงาน present ภาพได้น่าเอ็นดู สวยงามดูแบบมีสกุลลุนชาติอันนี้หน้าตาของอาหารที่หนูทำเนี่ยมันเป็นฟิวชั่นชัดเจน ข้าวไทยเราคลุกกับน้ำพริกมาปั้นก็อร่อยเบ็ดเสร็จในคำเดียวแล้วก็อร่อยได้ด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักแนวความคิดเลยและเป็นจุดขายที่เด่นมาก อาจารย์ยิ่งศักดิ์มั่นใจว่าถ้าคุณเอาตัวนี้มาทำขายนะเกิด
น่าสนใจมากสมมติว่าดูจะลงทุนเนี่ยนะครับที่บอกว่าตรงแถวหน้าออฟฟิศกล่องหนึ่ง30 บาทใช่ไหมหนูได้คิดไหมว่าต้นทุนเป็นอะไรยังไง
ต้นทุนเท่าไหร่
เมื่อลองทำดูแล้วต้นทุนต่อกล่องเนี่ยจะอยู่ที่กล่องละ18 บาทค่ะ
โอ้
ต้นทุน18 บาท
สูง food cost ตั้ง18เกิน 50% เจ๊งแน่
นะแต่ว่าเห็นด้วยครับว่าอันเนี้ยน่าสนใจทำไมถึงจะต้องเป็นข้าวปั้นปลาดิบเป็นซูชิอย่างเดียวใช่ไหมแบบนี้เราก็ทำได้และน่าสนใจถือว่าให้กำลังใจ create น่ารักครับ
แต่ในความรู้สึกของอาจารย์คุณบอกว่าเนื้อปลาคุณก็พยายามจะเคลมว่าเรียนใช้ปลาช่อนนะคะจะใช้ไปทำบ้าอะไรปลาช่อนแพงจะตายแล้วหัวเบลเลอร์บลาซื้อมามีเนื้อนิดเอาหัวไปเฟี้ยงทิ้งเหรอล้อสิอันนี้ก็เริ่มส่อแววเจ๊งแล้วนะฮะตั้งแต่เริ่มต้น
ช่วยกลับไปคิด create เรื่องของการที่ทำให้ทั้ง3ส่วนไม่แยกออกจากกันด้วยทำยังไงให้มัน กินคำเดียวแล้วมันกินทั้งข้าวทั้งผักแล้วก็ทั้งห่อหมกไปในคราวเดียวกันด้วยครับฝากไว้ด้วยครับ
ต้องขอชมนะกลุ่มนี้นะก็มีกระบวนการในการ present ค่อนข้างที่จะละเอียดใช้เวลา 5 นาทีเนี่ยได้อย่างคุ้มค่านะครับ
พริกแห้งโขลกหอมกะปิตะไคร้กระชายนี่ไปลอกมาจากไหน ไปเอามาจากไหนฉันเพิ่งเห็นแกงส้มเนี่ยมีตะไคร้ แน่ใจนะว่าบ้านเธอแกงส้มใส่ตะไคร้
สูตรมีปะ
ไปเอามาจากไหน
เรื่องแบรนด์ Alet นี่ชอบนะแต่อย่าใช้คำว่า Alet Rice ถ้า Alet Rice เนี่ยนะจะเป็นข้าวอย่างเดียวถูกไหมลูกถ้าเกิดต่อไปเปิดร้านหรืออะไรแล้วนะแบรนด์นี้ใช้ได้นะ Alet เนี่ยแต่ใช้คำว่า Alet Food หรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันกว้างไว้ ชื่อแบรนด์ถือว่าโอเคนะ
ก็หนักใจในเรื่องของการ present นะคะ เพราะว่าจาก เป็นกลุ่มที่แตกต่างจากกลุ่มอื่นออกไปที่เขาเป็นข้าวเจ้าอะไรกันเราเป็นข้าวเหนียวอย่างเงี้ยค่ะ
เราจะหนักใจในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ของเราไม่ค่อยหนักใจเรื่อง PowerPoint อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอันนั้นมันก็เป็นแบบว่าส่วนประกอบเล็กๆแต่ส่วนประกอบใหญ่คือรูปลักษณ์ตัวผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะที่มันน่าหนักใจมากกว่า
กราบสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนด้วยค่ะ ทุกๆคนเนี่ยก็เคยกินลาบกับข้าวเหนียวที่ขายตามข้างทางกันแล้วก็รสชาติแซ่บมากค่ะ ทางกลุ่มเรานะคะก็เลยคิดว่า ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะแซ่บเวย์ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ น่าจะถูกปากของ
แซ่บเว
คนในวัยทำงานแล้วก็วัยเด็กๆทุกๆคนตอนนี้ด้วยค่ะ ข้าวเหนียวเนี่ยมีสารตัวหนึ่งแต่จำไม่ได้ว่าสารชื่ออะไรอะค่ะ สารตัวนี้นะคะทำให้คนรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยรู้สึกร่าเริงแจ่มใสตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกกินแล้วรู้สึกอิ่ม มีความเหนียวแล้วก็ อาจจะแข็งถ้าโดนลมใช่ไหมคะเป็นอุปสรรคมากค่ะ ทางกลุ่มเราเนี่ยก็คิดค้นวิธีการทำที่จะทำให้ข้าวเหนียวเนี่ยไม่แตกออกจากกัน โดยการนำไปชุบไข่แล้วก็ลงทอดค่ะ
คำว่าแซบเวฟังอย่างนี้ทุกคนก็ดูเก๋นะ พูดง่ายๆเลยตั้งแต่ present มากลุ่มนี้ดูมีความเป็นสากล ในการ present และมันดูเป็นลักษณะของความเป็นดีไซน์ของคนรุ่นใหม่จริงแต่พอกลับมาถึงตัว Product จริงๆน่ากลัวมาก แน่ใจเหรอแกเอาไปทอด2ทีอ่ะ มันเป็นการควบคุมคุณภาพ production ที่ลำบากที่สุดแสดงว่าเธอต้องมีน้ำมัน2กระทะ สิ้นเปลืองพอสมควรนะ
ยิ่งทอดทุกอย่างมันก็จะดำพอหมูดำ ข้าวเหนียวก็ดำดังนั้นเนี่ยกล่องก็ยิ่งสีดำอีกมันก็จะดูไม่น่ารับประทานเข้าไปใหญ่ฝากดูเรื่องของหน้าตาอาหารนิดนึงครับ
หนูพูดอยู่คำหนึ่งคือคำว่าอุปสรรคใช่ไหมข้าวเหนียวเป็นอุปสรรคเล่ามาซิว่าเป็นยังไงอุปสรรค
ก็เนื่องจากกลุ่มอื่นที่ทำกันมาใช้ข้าวเจ้าข้าวสวยทำกันใช่ไหมคะ มันจะทำให้แล้วก็ข้าวของเขาเนี่ยอยู่ข้างในผลิตภัณฑ์ของเขาอะค่ะ แต่ข้าวของเราเนี่ยมันอยู่ข้างนอก มันทำให้เกิดอุปสรรคในการทอดในการปั้นอะไรแต่ละอย่างอะค่ะ มันยากมากค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าหนูจะไป present งานจริง ๆ เลยเนี่ยนะมันจะมี2อยู่2 part ที่หนูพูดเนี่ยถูกต้องเลยตามประเด็นของการตลาดมันจะมี SWOT ที่หนูพูดนี่ก็คือเรื่องของอุปสรรคภายในตัวเราเองคือคำว่า weaknesses หนูพูดถูกต้อง แต่ถ้าเกิดหนูไปพูดแบบนี้ปั๊บแล้วพอหนูพูดปั๊บแล้วหนูจบหนูไม่ได้แก้ไขอะไร ตัวเนี้ยมันจะทำลายตัวหนูเองถูกไหมคะ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยเป็นไปได้สูงมากนะแฮมเบอร์เกอร์ลาบหมูทอด ตัวลาบหมูทอดเห็นด้วย100%แต่เมื่อกี้ถามอาจารย์แม่แล้วว่า แข็งไหมแข็งแน่นอน เพราะถ้าเกิดแข็งแน่นอนปั๊บเนี่ยหมายถึงข้าวเหนียวถูกไหมครับหนูก็พูดเองเป็นอุปสรรคใช่ไหมลูก ถ้าเกิดอันนี้พอดีครูก็ไม่มีความรู้เรื่องอาหาร แต่มันจะมีข้าวเหนียวมหัศจรรย์อยู่ ข้าวเหนียวมหัศจรรย์เนี่ยจะไม่แข็งเลยนึกออกไหมถ้าเกิดจะปรับตรงนั้นเนี่ยแล้วไม่ต้องทอด ตรงนี้เป็นเรื่องของต้นทุนนะ อันนี้ถือเรียกว่าเป็นการประยุกต์เรื่องของ Product เพราะหนูพูดเนี่ยตามหลักการตลาดถูกแล้ว รู้ตัวแล้วล่ะว่าอุปสรรคจริงๆ ก็คือตัวของข้าวเหนียว ถ้าเรารู้ปั๊บเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซะนั่นนี้จะโอเค
ก็อย่างที่อาจารย์ ยิ่งศักดิ์นะคะ ท่านบอกว่า กล้าที่จะเอาข้าวเหนียวมาดัดแปลง ในมาผสมผสานกับอาหารที่เราทำอะค่ะ ก็ชอบตรงนี้แล้วก็คิดว่าเป็นจุดเด่นของกลุ่มเราด้วยค่ะ
แล้วเราก็ยังจะกล้าเอาทำต่อไปปะ
ต่อไป
แล้วก็มีคอมเมนต์ของอาจารย์ที่บอกว่าให้ใช้ข้าวเหนียวมหัศจรรย์ ตรงนั้นคงเปลี่ยนไม่ได้ เพราะว่าต้นทุนมันสูงมาก จะขายกับ กลุ่มเป้าหมายของเราไม่ได้ค่ะ
ที่กับคณะกรรมการอาจารย์ทุกท่านคอมเมนต์ไปนะครับไม่ว่าจะติหรือชมนะครับอะไรที่ดีแล้วก็พัฒนาต่อขึ้นไปอีก
สำหรับตัวอาจารย์ยิ่งศักดิ์คิดว่าทั้ง 5 กลุ่ม ถ้าให้โอกาส ผมขอให้ทั้ง 5 กลุ่มนี้ผ่านหมดเลย แล้วก็ไปปรับปรุงในขั้นตอนต่อไปครับ
สำหรับการแข่งขันมีแพ้มีชนะแน่นอนในวันนั้น ช่างมันแพ้นะแพ้เป็นบันไดชนะเป็นสะพานและประสบการณ์เป็นบทเรียนขอบคุณจ้ะ
การเปิดโอกาสให้น้องๆนักเรียนได้กล้าคิดกล้าทำที่จะคิดผลิตภัณฑ์แปลกใหม่อย่างสร้างสรรค์อาจารย์คิดว่ามี
ทำออกมาปั๊บอาจจะใช่หรือไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้ แล้วก็มีคณะกรรมการมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาให้ข้อคิดเห็นโอกาสอย่างนี้มันจะพัฒนาได้
แน่นอนเลยสำหรับเรื่องอย่างนี้อาจารย์ต้องขอขอบคุณทางรายการมากเลยนะครับ ที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้มีโอกาสแค่เริ่มต้นคำแรกคือคำว่าคิดก่อน เพราะการปฏิบัติใด ๆ ก็ตาม ถ้าจะได้ผลดีต้องเกิดจากการคิดที่รอบคอบ ปัจจุบันเราพยายามจะส่งเสริมให้เยาวชนของเรากล้าที่จะคิด คิดออกไปนอกกรอบและหาความเป็นไปได้ว่าสิ่งที่ตัวเองคิดนั้นนะมันเกินความเป็นจริงไหมหรือมันเป็นความคิดที่ท้าทายทำให้เราต้องพยายามให้มันเป็นความจริงให้ได้อันนั้นคือสิ่งที่เราต้องการนะครับการที่เราจะหลีกหนีการรับประทานอาหารที่ซ้ำซากจำเจไม่ว่าจะเป็นหน้าตาเครื่องปรุงหรืออะไรก็ตามแล้วเอาฟิวชั่นมาใส่บ้างเอาความเป็นกระแสนิยมของคนในกลุ่มของเขาเข้ามาเพิ่มเติมหรือเอาวัตถุดิบที่เขามองเสร็จแล้วว่าตัวนี้มีประโยชน์และราคาไม่แพงแล้วเป็นของบ้านเราอย่างเช่นปลาไทยๆอย่างเงี้ยเอามาใส่อันนี้ผมเห็นด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราจุดเริ่มต้นของเราก็คือเริ่มต้นให้นักศึกษาได้มีโอกาสคิดนั้นถือเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดครับ
จะเอาคำที่คณะกรรมการนะคะที่เขาได้ติได้ชมหรือได้อะไรได้ว่าเรามาอย่างเงี้ยเราก็สามารถนำไปคือแก้ไขค่ะในส่วนที่เขาได้บอกมาว่าตรงไหนผิดพลาดนะคะ
สรุปผลการทดลองกล้าคิดกล้าทำในวันนี้ทำให้เรารู้ว่า การเริ่มต้นคิดสร้างสรรค์จากสิ่งใกล้ตัวโดยอาศัยวัตถุดิบของไทยเรานั้น สามารถนำมาคิดค้นได้อีกมากมาย นอกจากน้องๆนักเรียนจะได้เรียนรู้กระบวนการการทำงานอย่างเป็นขั้นตอนแล้ว ยังได้คิดวิเคราะห์หลักการตลาดง่ายๆ ที่พบเจอด้วยตนเอง สิ่งนี้จะกลายเป็นการเรียนรู้เพื่อต่อยอดในการสร้างสินค้าที่มีไอเดีย และสร้างมูลค่าเพิ่ม ประยุกต์ต่อไปเป็นอาชีพเสริมในอนาคตของนักเรียนได้อีกด้วย